เป็นคนขาวงามจัก
จักว่าเสื้อก็แต่ข่อยซื้อให้เจ้ายังบ่ได้ซักบ่จักอันนี้
ยัง
ฮะ
ยัง
ป๊า เกินไปหมูจักมื้อแล้วนี่
จ้างเขามาเอื้อมาสิมาสักให้มาจ้างเขามา
จักมื้อแล้วบ่ได้ซักนี่
ทิดหนึ่งละ
โห
เฮาหนึ่ง
จน หึน
เฮานึ่งบ่ได้แต่มันคัน
ป๊าซักเด้อคันเจ้าบ่ซักข่อยบ่ซื้อมาให้อีกได้บัดนี้
ไอ้บุญเอาแบบนี้จ้างเฮานี่จ้างเฮานี่บอกให้เราจ้างเฮานี่
ฮะ เจ้าก็สิซักให้อยู่บ่คันละจ้างก็ได้
บ่ยาก
เฮ็ดได้
ฮะ ย่องให้เราละบ่ยาก
ป๊าหมูเสือลูกได้ซะ
ยัง
เจ้าต้องซักเครื่องซักของ
สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เพื่อจุกุสุคนเนาะพ่อกับซ่องแม่บุญมาบ้านเฮาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเพื่อพ่อกันในซ่องแม่บุญมานี่ก็ ทางเฮาก็ มีข่าวดีเนาะสิมาแจ้งให้พี่ให้น้องได้ฮู้นำกัน เอ้ทางน้องโมนี่แหละ ว่าจังใดนั่นก็ไปเบิ่งไปส้มนำกันเด้อเนาะผู้สิเข้าไปหาทางน้องโมอยู่เฮือนบ่บุแต่ว่ามาเปิดคลิปอยู่พี่เด้พี่น้องเอ้ยอยู่ทางเฮือนน้องไม้น้องนี่แหละมาเปิดคลิปอยู่เฮือนน้องเมย์ น้องเมย์กับน้องป้านั่งอยู่นี่จ้าเอ
สบายดี
โดยสบายดีอีละ
สบายดี
ว่าเป็นพี่เป็นน้องกันเอลิซาเป็นยังอันนี้ว่าเมย์ ไปขอแล้วเมย์เพ่นเนาะ
ยันแต่เราบ่ให้หั้นติ
นะบ่ให้ อยากมีเอื้อยอยู่บ่เจ้ากะ
นี่แหละเอื้อยเราดุอยากมี
อยากมีเอื้อย
โดย
ไปบ่ไปเล่นเฮือนไปเดินสาวโมเจ้าเคยย่างไปอยู่บ่ละ
ยังบ่เคย
หึเคยเห็นอยู่บ่เมย์
ก็ผ่านๆอยู่
ผ่านๆแต่บ่เคยแวะเข้าอ่ะ
โดย
ไปบ่ซะไปนะแม่บุญ
ไป
ไปซะไปเบิ่งไป
เราไปใส่ลองใส่แว่นเลย
ล็อกประตูทางนี้ไว้เนี่ยล่ะก่อนสิไป เดี๋ยวสิพากันไปทางเฮือนสาวโมก่อน โอ้ล็อกไว้ว่าใส่รองอีกคนอยากขาวได้นี่ เข้าไปล็อกทางในพุ่นเหรอลูก
เฮาหลอกทางในห้องเลยเนาะ
โดยไปเดี๋ยว พากันไปทางเฮือนสาวโม
อันนี้เฮาหาบ่เห็นเลย
อ้าวจะปะไปไสซะ
สูตรมือเจ้าคือขาด
บ่รู้นะ
มันยังอบผิวบ่เดี๋ยวนี้
บ่เด้อบ่ได้อดผิว
ใส่รองตีนใส่รองมือ
นะ
เฮาขี่รถไปยามใดแบบมันร้อน
นึกว่าจะบอกว่าเรื่องขี่ได้โอ้ย
ไปเฮือนสะโม
อุ้ยใช้แว่นตานั่นเท่คือผู้สาวคนใหม่เลย
บ่
วัยรุ่น
ใส่แล้วแสบตาเนาะ ไปเฮือนสะโมก่อนแล้วอยู่เฮือนบ่มื้อนี้ มันคือบ่พากันถือกบอีหล่ะ
บ่
โอ้ซ้ำกันได้หันน้องปูปลาก็สูงอีหลีผู้ สิซ้ำเอ้ยเมแหละ
จะเบิ่งแม่เราใส่เกิบนะ
ใส่ส้นย่องวะใส่ส้นนาให้ซื่อ
ส่วนหนาถ้าเฮาแบบถ้าเฮาบ่ใส่เกิบเฮา
เด้สิซ้ำกันแหละ
ประมาณสำนี้เอาเด้อเอาเด้เนาะใส่เกิบก็ประมาณสำนี้
ย่างไปหาน้องโมก่อนอยู่เฮือนบ่น้องโมนี่ โอ้โหโตคักอีหลี โอ้มันก็สิแม่นว่าโป่งใบไว้ นี่เด้จากเฮือนน้องเมย์ไปหาเฮือนน้องโม อยู่นี่เฮือนน้องเมย์ เดี๋ยวสิไปเฮือนน้องโมอยู่เฮือนบ่น้องโมนี่ ป้าเด้อ ไผฉันนั่งงอกกระตอนอยู่น้ำห่มพู
จัก
หึ
คุณนะ
ไผอะนะ คือมานั่งลี่อยู่ป่าผู้เดียว
สาวยังเด้เนาะเฮ็ดยังนั่นน่ะ
โหดอย่านางบ่ โอ้โหตัว ฮะ บักหวดพอบ่กินได้ปากดำ เฮ็ดหยังเด้สาวนวลน่ะนะ โดย มาเอาคลิปลง โอ้ยเจ้าบ่ขึ้นท่องกกมาโกผู้บ่มีสัญญาณได ฮะ โอ้
โหลดคลิปแล้วเรียบร้อยลงมาแล้วเขาฮักก่อนเห็นนวล
<laughs> ขึ้นกกมากระบอกกี่แล้วสิคลิป
ถ้านี่ได้เรามาอยู่ใกล้ๆใกล้ๆกอหน่อไม้
ใช้ก่อน้ำไม้นะ ก่อน้ำไม้ยังอยู่ในค่ะ
หน่อไม้สังไพ
อ้าวก่อน้ำไม้กับเพิ่นมีเจ้าของได้ไหมสังไพนี่ โอ้เฮือนสาวโมมีเสามาได้ดินี่ โอ้ ตัว เฮ้เอ้าเราคือบ่หาถมหัวเราอันนี้ อยู่เฮือนอยู่บ่นี่
ประกาศประกาศ ประกาศประกาศมาตามหาสาวโมเด้อ
สาวโมอยู่เฮือนบ่ ประกาศประกาศ โอ้เสาเฮือนเราเฮ็ดหยังเด้อยู่หั่น โอ้ เสาเฮือนเรา โอ้โห เฮ้ จักต้นนี่มี อ๋อเพิ่นเฮ็ดเสาต่อ
6 7 8 9 10 11 12
ได้ละบัดนี้ ทางเสาโม
ไปอยู่น้ำมัน
ปะตะ โอ้โอ้โอ้ จ้าเอ โอ้ยนุ่งทรงนุ่งทรง
แต่กบก็จะอยู่ใช่
ปลาอีหล่าฮ้อนฮ้อนปลาลงลุ่มผู้ปลาพิษอ่ะนะ ปลา
โม 500 กีบขายบ่นี่
เถอะ <laughs> ปลาปลาส่งเสื้อลูกนี่ซักแน่โมเอ้ย นี่ ทำความสะอาดเนี่ยเป็นขวดเป็นยังเวลาแขก ป้าป้าพากันไปนั่งห่มอยู่นี่มันฮ้อน โมพี่ ได้เสาเลยเด้นี่ พากันไปนั่งอยู่ห่มก่อนพี่น้องอยู่นี่มัน อากาศมันร้อนโอ้
แม่บุญยืนอยู่เมื่อกี้นี่ได้จ้ะ
เฮ้
เสียงกบห้องเลยเนาะเอองานนี่เนาะเนาะนี่เนาะ
โอ้ ฝนตกเนาะ มืดฟ้าสนาฝนมากกับบ่จักเสียงกบจักเสียงเขียด
เอาน้ำฮดนี่ได้กินนั่นทำไม
แม่น
กบของแม่บุญได้เหรอ แม่บุญเขาว่าอยู่นี่มีเห็ดขมหลาย
มีแล้วค่ะมันออกเนาะ
โดยยามเห็ดไปหาก่อนแล้ว
แม่บ่หาบ่ลูกบ่เมื่อเฮือนนะแม่
แม่นะ บอก ลูกแม่มาสอนแล้วเราสินอนมาแบบ มานอนผัดพัดลม
ตัว
ไม่ถึงเมื่อมาแรกกำลังถอยแล้ว
โอ้ มาอยู่ห่มไม้ก่อนขออนุญาตเด้อเนาะ พากันมานั่งก่อน ป้า มันยังคือ มีแต่ขี้เหงื่อแท้อีหล่ะอันนี้ กินแล้วบ่พากันเก็บกันจูดนะเจ้าของที่เพิ่นให้หัวได้นี่ เฮาต้องมีขยะเก็บได้ลูกมันจังอันนั้นได้โมย แบบนี้มันบ่คักเลยอันนี้ นะเจ้าของที่เพิ่นมาเพิ่นบ่ให้อยู่เพิ่น โอ้เจ้ามาอยู่นี่คือเฮ็ดสกปรกแท้บ่ได้ห่ะ
เพิ่นให้
เฮาต้องเก็บน้ำตวหน้าเฮือนเจ้าคือกันเด้อ มันทำความสะอาดแน่ เนาะล่ะมนเนาะ มานั่งอยู่ห่มเย็นจ้วยๆบัดนี้
สำบายดี
ที่นี่ท่านได้สบายดีเว้ากินนี่
โดย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปหาพดไม้มาให้ลิ้นแน่ล่ะ ไป
แบบอันนี้บ่
<laughs> จับน้ำบ่ เสามาเฮิงบ่ได้เสา
มื้อวาน
มาบ้านนี่โอ
โดย
้ ได้เสาเฮือนมาแล้วบาด
อะไรมันเก็บยางไปดังไผ่อีก มันเป็นยาง
ยังล่ะ
เป็นยัง
คือข้อยบอกแหละนี่เจ้ามากินแล้วมาทิ่มหกขาวก็โตนอยู่ เจ้าของที่เพิ่นมาเห็นแล้วโอ้เพิ่นสิว่าซุเจ้ามาเฮ็ด คันบ่แม่นซุเจ้ามาทิ่มนี่ไผสิทิ่มเพิ่นก็สิว่าแหละ เจ้ามาอยู่นี่ว่าแหล้วเนาะ
มาประชุมเนี่ย
เอามาผสมเราต้องบอกกันเองกลุ่มเรา ว่าขยะเจ้ามีกระสอบบ่ เจ้ามีกระสอบแล้วเจ้ามาห้อยไว้นี่กกไม้นี่ เวลาไผกินแล้วก็ทิ่มใส่บาดมันหลายแล้วก็จูด จูดก็เบิ่งได้เหอะไปจูดลามป่านี่ไหม้กระต๊อบน้อยเจ้าพอแห้งอีกแล้ว
พูดจะจูดอยู่มองอันนั้นเจ้าคุณเจ้าเอาไปจูดอยู่ เอาแล้วเนาะ
กินข้าวแล้วบ่มน กินแล้วบ่ข้าวน่ะ
ยัง ยัง
ฮะเฮ็ดหยังให้ลูกกินมื้อนี้
ยัง ว่าสิคั่วไข่มันแดด
เจ้าเด้ซะ
ยัง
เบิดบ่ข้าวเปียกวานนี่ มันเหม็นบ่
มันคิวยาชาหัว
<laughs> บ่มีกระดูกหมูใส่ได้ใส่ยาซะหัวบ่
นี่อันน่ะเอาซื้อเด้
ฮะ
ขนาดซี้นหมูเรายังถิ้มไปแล้วล่ะ
มันเป็นหยังล่ะเหม็นอีก
มันขิว
อู้เจ้าไปใส่นำกันบ่ เสียดายเด้
ไปบีบยาเจ้าหัวใส่ว่า
เจ้าไปใส่ถุงเดียวกัน
อันน่ะ แต่เจ้า ผู้ใดเออ สาวราตรีซื้อมาให้ตอนนั้นเดะ อยู่เพิ่นอยู่พู้นแล้วเพิ่นยังบ่ทันได้ใช้
ยาซะหัวนะ
โดย
บัดใส่แล้วมา มันบีบปวดใส่กันเลย
โดย
โอ้สั่วใส่กันคักปานหยัง กินจนบ่เป็น
แป้งนัวไอ้พวกสบู่พวกยาสระผมพวกแฟ้บนี่อย่าไปใส่กับถุงแนวกินถ้าไปใส่ถุงแนวกินแล้วเป็นอันแฟ้บเป็นสบู่เบิดเลย
คันจะต้มข้าวเปียกให้นางน้อยนะ เอาหยังมาต้มเนาะแม่บุญ
อืม
ต้มข้าวเปียกให้นางน้อยนี่เอาคะนอก็ได้เนาะแม่บุญแล้วก็ใส่ไข่
ลูกเจ้าน้อยนี่บ่ฟ้าวให้กินแป้งนัวคันเจ้ามักซี้นมักหยังก็ใส่คะนอเอาใส่รสดีเอา
ใส่คะนอแล้วก็ต้มไข่เอาใส่คนใส่ข้าวป้อนมันก็ได้แล้ว
แม่นเบิ่ง นั่งเบิ่ง
คะนอมันปรุง
มันร้อนอยู่ตู้พาลูกมานั่งเล่นอยู่ร่มพี้ก็ได้ คันฝนตกฝนหยังอย่าพาลูกมานั่งอยู่ร่มเดะ
นอนพี่
ฟ้าผ่าหัวเดะ
ฝนตกไหน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย กินเบิดแล้วบ่ขนมหวานนี่
เจ้าเนี่ย
อือ
ผ่านมาตีเฮา
ฮะ
ยังบ่ทันได้กิน
แล้วว่าเบิดนะแม่นลูกมันกินและแม่มันกิน <laughs>
ยังบ่ทันได้กิน
ป้อนลูกจั่งเทื่อมันบ่ได้กินข้าวมันกินแล้วมันก็อยู่ท้องแหน่จักหน่อย
บ่มันก็สิตีเจ้าก็บ่
อืม เพิ่นเอาเสามาส่งแล้วเพิ่นบอกสิมีมื้อย่อแล้วบ่
ยัง
ยัง
บ่รู้
ยังบ่รู้นำ
เพราะว่าเพิ่นยังคาไปโรงหมอเดะ
อืม
เขาเอาตีแข่งตัวเองมัน
คันอยู่
คันหัวอีกบ่ได้สระบ่จ๊ะ
สะนึกบ่ นี่เสื้อให้นางน้อยซักมันสะอาดแล้วก็ตากไว้ บ่ยากดอก
ข้อยมาหาเจ้ามื้อนี้สิมีอั่น ช่างไฟเพิ่นมาเอาไฟเข้าให้เจ้า
โอ้ย
อยากได้อยู่บ่
เข้าใจ
หากบ่แม่นไฟ ยังบ่ทันได้เป็นของเจ้าได้ยืมเพิ่นก่อน
โดย
มีแต่ผู้ใหญ่เพิ่นให้มาต่อเข้าให้เจ้าเพื่อสากแบตพอได้โทรหาผู้บ่าวกลางคืน
มีโซบ่แม่นบ่ อย่าไปนัดมาหาได้เอ้ย
แม่นบ่ จักว่ามีโทรศัพท์แล้วลมผู้บ่าวบ่จัก อย่าเดะเขามาผูกลูกให้เจ้าอีกอันตรายเดะ
มีแต่เขาไปเบิ่งหนัง มีแต่เขาไปเบิ่งหนัง
ไปเบิ่งหนังฝันเป็นดาราอีกบ่จัก <laughs> บ่เบิ่งหนังได้ไห้นำพร้อมเพิ่นว่า
หา
ฝันแสดงหนังอีก
อยาก
ฝันเป็นแนวอื่นก็ฝันนางเอกก็เป็นแล้วว่ะ
บัดมันเข้าไปในฝันนี่ <laughs> จะใส่เกือบยางส้นสูงย่างกระดิกกระดิกว่ะ
พอตื่นมาตื่นมา
ท้ายเกือบหักบ่แฮงไงเนาะ
ตื่นมาตอนเช้า
ฝันเป็นดาราใส่เกิบย่อง
แม่ไม่บ่ตื่นมาตอนเช้าตกเตียง
ใส่ดอกคานมาตกตูบบ่แฮงแล้ว
ความฝันจะตื่นเต้น
ป๊าความฝันบ่ได้พอด้ามฝันเป็นดาราพู้นหือ
แม่บุญ แม่บุญ บัดลูกเพิ่นเป็นมงกุฎซ้ำ
ตื่นมาตอนเช้าลูกตกเตียงกับแม่
เออน้องวิว เออเพิ่นอมยิ้มได้สงสัยมีผู้บ่าวใหม่แล้วจักดอกอันนี้ บ่
อย่ามาปลูกลูกเด้อเนาะบ่เนาะ
มน เห็นบ่ผู้ มีผู้บ่าวมาหาแม่เจ้าบ่ล่ะกลางคืนน่ะ ฮะ
เว้าเป็นมันบอกอยู่ดอก
แต่ว่าข้อยสิให้ช่างไฟเพิ่นมาต่อไฟให้เจ้า ยืมไฟเจ้าของที่ก่อน
ของลุงโซบ่แม่บุญ
มีแต่งบต่อเข้ามาซื่อๆ พอได้ให้เจ้าใช้สะดวกสบาย เห็นว่าอันเพิ่นต่อไฟมาให้ใช้ก็ใช้รู้จักแหน่เดะ เอาไปมากลางวันก็เปิดบ่ได้เดะ
บ่
ดีใจอยู่บ่เพิ่นสิมาต่อไฟให้
ดีใจ
ของเฮาคือกันเด้อแม่บุญ
ดีใจเจ้ารู้บ่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นก็เบิ่งเจ้าอยู่ คันเจ้าเฮ็ดดีก็เจ้าสิได้ดี เพิ่นลูกเจ้านั่นเจ้าจะดึงแขนแรงหลาย ผู้ใหญ่เพิ่นบอกนั่น ย้านแขนลูกหัก FC ก็เป็นห่วง
เอ๊ะ
เฮ็ดกับลูกกับเต้าอย่าจับแรงหลาย เบิ่งแหน่ผู้น้อยๆเจ้าของแล้วบักใหญ่
เราสามารถสู้ผู้ชายตีแล้วเด้อได้แล้วนั่น
เจ้าต้องลูกตัวเองต้องคอยจับคอยบายมันน้อยนะเห็นบ่
มันกับคนขาวจบดีจะไปให้มันเป็นคนดำเลยอาบน้ำให้มัน
ซักเสื้อซักแพรให้ลูกแหน่เด้อ
เป็นคนขาวงามจบดี
จักว่าเสื้อก็แต่ข้อยซื้อให้เจ้ายังบ่ได้ซักบ่จักอันนี้
ยัง
ฮะ
ยัง
เกินไปหมู่จักมื้อแล้วนี่
จ้างเขามาเอื้อมาสิมาสักให้มาจ้างเขามา
จักมื้อแล้วบ่ได้ซักนี่
ทิดหนึ่งละ
โอ้
เฮาหนึ่งเฮาหนึ่ง
จน หึน
เฮาหนึ่งบ่ได้แต่มันคัน
ป๊าซักเด้อคันเจ้าบ่ซักข้อยบ่ซื้อมาให้อีกได้บัดนี้
ไอ้บุญเอาแบบนี้จ้างเฮานี่จ้างเฮานี่บอกให้เราจ้างเฮานี่
ฮะ เจ้าก็สิซักให้อยู่บ่คันละจ้างก็ได้
บ่ยาก
เฮ็ดได้นะ
ฮะ ย่องให้เราละบ่ยาก
ป๊าหมู่เสื้อลูกได้ซะ
ยัง
เจ้าต้องซักเครื่องซักของแล้วก็ซั้นข้อยสิบ่ซื้อให้เจ้าอีกเดะ
ยึดโทรศัพท์
บ่ล่ะเจ้าต้องซักเครื่องซักของเด้อ ก็แต่ซื้อให้ว่าซั่น วัดหยังก็ วัดหยังก็มี วัดหยังซื้อเครื่องให้
โดน ก็เห็นแบบบุญหรอ
อาทิตย์หนึ่งว่ะโอ้ตายสร้างเป็นแท้บัด
จะน้อยมันสิเป็นอันนั้นมีหยังก็เป็นขี้พยาธิเป็นหยังน้อยซะเบิ่ง
บ่คันบ่บ่ได้ซักเครื่อง ต้องซักเด้อ คันบ่ซัก
มื้ออื่นก็สิซัก
ซัก
น้ำก๊อกก็มีแหละ โอ้ยสัตว์ว่าสร้างเป็นบัดนี้สิเอาไฟมาต่อให้อยู่บ่เสื้อก็บ่ซักบัดเย็นแฮ่งสิบ่ซักเสื้อแล้วได้เปิดพัดลม เนาะ
ดีมันอายมา
พอดีป๊า เสียบไฟเปิดพัดลมระวังเด้อนอนผู้เดียว มันเป่าเขาหั่น จักหนูตายจักหยังแหน่จักว่าน้ำก็บ่อาบเจ้าบ่จัก อาบอยู่บ่น้ำอะ
อาบ
อาบให้ลูกอยู่บ่ หวานน่ะเบิ่งแน่ลูกฮะ
ซื้อครีมอาบน้ำมันยังเกาะไหม
เบิ่งแน่ลูกเจ้าน่ะมันตากแดดลูกไหมลูกล่ะ
ครีมอาบน้ำ18
คอยจับเด้อโมคอยจับเด้อลูกหั่นเด้อลูก เอ้ยจะจับลูกแฮงหลาย
บ่ต้องถังลง
18,000
ตะกะบะกะเบาะน่ะมื้อนี้
มน
ไม่ได้จะไปใส่นะจะไปฝากเขาเลี้ยงนะ
เจ้าฮู้บ่ผู้ใดสิต่อไฟให้เจ้าอยากฮู้อยู่บ่ผู้ใหญ่ใจบุญน่ะ อยากฮู้บ่
บ่รู้
อยากฮู้ อยากฮู้แล้วข้อยก็สิบอก เดี๋ยวมีแต่รอเพิ่นมาต่อให้เจ้านบมือขึ้นขอบบุญขอบคุณเด้อสิบอกชื่อเด้อ
โดย
ผู้ที่ต่อฟืนต่อไฟให้เจ้านี่ก็คือ แม่หนูคำสอน
โดย
นบมือขึ้นขอบบุญขอบคุณ
ขอบบุญขอบคุณเด้อ แม่ใหญ่ใจดีที่
แม่ใหญ่หนูคำสอน
เอิ้นแม่ใหญ่ก็ได้
เอิ้นชื่อเพิ่นนำเลย เอิ้นเป็นบ่
แม่หนู
คำสอน
คำสอน
อืม
ขอบใจเด้อแม่หนูคำสอนที่มาต่อไฟให้ลูกขอให้แม่อยู่ดีมีแรงให้สุขภาพเข้มแข็งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี แม่ช่วยส่ำใดก็ขอกลับคืนหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุ
โดย เจ้าฮู้บ่ที่เพิ่นสิมาต่อไฟให้เจ้าเพิ่นอีตน เจ้าหรือลูกเจ้า เพิ่นอีตนลูกเจ้านี่ขอเพิ่นขอแนวเดียว ให้เจ้าซักเครื่องซักของให้ลูกทำความสะอาดให้ลูกบ่ให้จับลูกแฮงย้านแขนลูกหัก เด้อคันแขนหักมาแล้วเจ้าสิเฮ็ดจั่งใดคันแขนลูกเจ้าหักนะเจ้าคิดเบิ่งกระดูกน้อยๆเด้นี่
พอดีเป็นสาวแขนหัก
โอ้สาวแขนหักใครเด้อบ่บ่ได้ปิ่นบ่ได้ปัวเจ้ากระดูกเสียกขึ้นหั้น
หือ
เพิ่นอีตนลูกเจ้ามันก็เลยว่าให้ทางแม่บุญนี่มาอันให้สร้างไฟเพิ่นต่อเข้าให้แหน่ว่าซั่นพอได้อันไว้เจ้าเปิดพัดลมกลางคืนให้ลูกบ่ได้ใต้บ่ได้พัดก็อย่าดอกแม่ปิ่นสิลูกหั้นล่ะว่ะ
มีแต่ว่า
<laughs>
แบบป้ายังน้อยไว้แล้วลิ้นโทรศัพท์เขาย้านมันย่างลงเถียง
ขาว
น้องมีจื่ออยู่บ่ชื่อเอ่ยชื่อแม่หนูคำสอนขึ้นมานี่
จือ
คุณยายเฮ็ดเรือนให้เจ้าเด้อน่ะ
โดย
เพิ่นก็เลยมาต่อไฟให้ทางน้องโมนำเพิ่นเบิ่งได้นี่เพิ่นติดตามเบิ่งอยู่ผู้ใดเฮ็ดดุผู้ใดเฮ็ดบ่ดุผู้ใดขี้คร้านคันคนขี้คร้านเนี่ยเพิ่นบ่อยากช่วยผู้ใหญ่ใจบุญน่ะอีหล่าเอ้ยคันคนดุแล้วเพิ่นอยากช่วยเด้อหมู่เด้อ
โดย
คันขี้คร้านเสื้อผ้าก็บ่ซักหยังก็บ่นั่นเพิ่นก็บ่อยากช่วยแหล้วห่านโทรศัพท์ข้อยคอหักบาดนี้ เฮ็ดได้บัดนี้ มาถ่ายเจ้าคอหักคอเลาะบัดนี้
โอ้ปวดขา
แม่นพี่ช้างอะนะ
ปวดขา
โอ้ยมันสั่นโพด
อันนี้แหละ แม่บุญคนตุ้ยน่ะนั่งยาก
หึ บ่
คนจ่อยเนี่ยลมพัดนะ
ทางน้องโมก็เด้อรู้จักทำความสะอาดให้ลูกเก็บกวาดเก็บอันนี้เด้อโมเด้อนี่
โดย
เวลามาถ่ายคลิปโอ้ยก็บอกหมู่นำกินแล้วก็มีขยะถิ่มแม่เป็นห่วงย้านเจ้าของที่เพิ่นร้ายแล้ว คือแม่บุญคือกันแหละคันเดินแม่บุญมีคนไปถิ่มขยะใส่ข้อยก็อยากร้ายแล้วมันรกลางเทื่อหมู่มาถิ่มขวดใส่เนาะ
แม่บุญคันจ้างเขาอย่างนี้น้อยๆนี่ขาวเลย
จ้างได้แหมสาจ้างน้องอัน
จ้างเขามาจ้างเขา
น้องปูปลา
ซ้ำเจ้าสิไดโทรศัพท์มันมือก็ได้
เดือนหนึ่งเท่าใดล่ะเดือนหนึ่ง30มื้อบ่ลูก
หกมัน
โดย
หกมันออก30มื้อ
ฮะ
ประมาณสองมื้อก็ขะเกลี้ยงเลย
ฟังเบิ่งคันเพิ่นสร้างเพิ่นมาต่อให้แหละ บางทีเพิ่นบ่มาบ่แลงก็มื้ออื่นคันว่าเพิ่นต่อให้แหละ
เฮ้ยจานเจ้าสองคนเอาเนาะ
คันแม่บุญมาบ่ทัน
มือหา
และเจ้าให้เพิ่นย้ายอัน
บ่ยากทางแข่งเด็กน้อย จบ
โตอันนั้นออกมานอกย้ายดอกไฟโซล่านะ แต่เพิ่นว่าเพิ่นสิมามื้อแลงนี้เพิ่นว่า
จะช่อง ตาหึน
มาต่อไฟให้ช่างมันมาต่อให้แม่เพิ่นบอกเนาะเพิ่นอีตนลูกเจ้านี่ล่ะ
เจ้าก็ซักเสื้อให้มันทักอาบน้ำ
มีแต่เจ้า
ใส่ครีมอาบน้ำโตกาสตรอเบอรี่เด็กน้อยเออ
บ่อนเฮือนกระต๊อบเจ้านั่นเจ้าก็เก็บในเด้อขวดอิหยังนั่นเด้อ
หอมก็เขาบอกให้นางน้อย
เวลาคนมาถ่ายคลิปแล้วมันบ่งาม
ผมยาวมัดจิกให้
ว่าซะจบคลิปก่อนแม่พี่น้องเอ้ยเนาะพ้อกันในคลิปหน้าพุ่นแหละอ่ะสบายดีก่อน
สบายด
สบายดี
โดยสบายดีมนมน
ี
สบายดี
สบายดีดูสบายดีดูสบายดี
สบายดีไม่ทางลูกเลย
เอ้า
<laughs>
ไม่
โอ้
เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ เฮาว่าสิให้ทางสร้างไฟเพิ่นมาต่อหั้นล่ะได้คุยกันแล้วเนาะ จังใดก็ขอบคุญขอบคุณทางแม่หนูคำสอนเด้อเนาะที่สิช่วยเหลือหรือว่าเมตตาทางน้องโม ที่ต่อไฟให้พี่น้องเอ้ยแต่บ่แม่นกงเตอดอกเนาะต่อจากของเจ้าของที่เพิ่นมาใช้ท่า ขอใช้ไปก่อนเพราะว่าเฮายังบ่มีงบบ่มีหยัง ทางแม่หนูคำสอนเพิ่นก็จะอีตนทางน้อง มนพี่น้องเอ้ย ก็เลยให้ทางสบุญนี่บอกสร้างไฟมาต่อให้ จังใดก็ขอขอบคุญขอบคุณทางแม่หนูคำสอนเด้อแม่เด้อที่ไว้วางใจลูกให้เป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้ขอให้แม่หนูคำสอนและครอบครัวของแม่อยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจเด้อแม่เด้อแม่ให้มาสันใดกลับคืนไปหาร้อยเท่าพันเท่าทานมื้อเช้าไหลเข้ามื้อแลงเด้อแม่เด้อมีแต่อายุ มั่นขวัญยืนเป็นโฮโพโฮมไซ ให้ลูกให้หลานไปโดนๆเนาะให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บไปแล้วพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบคุณทาง FC ทุกคนที่เบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณาเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วสำบายดี